จะมีสักกี่คนที่ลุยไปพร้อมกับชาวบ้านอย่างจริงจัง เราให้ความสำคัญในการลงมือทำมากกว่าการพูด ทำด้วยสองมือ พร้อมลุยไปกับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ผมขอโอกาสพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ศักยภาพ ว่าผมทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องได้มากเพียงใด แก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องได้อย่างไร ผมไม่ได้มีพลังพิเศษอะไร แต่ผมมีหัวใจรักบ้านเกิด หัวใจที่อุทิศให้ชุมชน ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ผมดีใจที่ได้ลงมือทำสร้างหมู่บ้านของเราให้เข้มแข็ง ผมสุภชัย จันทรัพย์ อดีตผู้ช่วยน็อตเบอร์หนึ่ง พร้อมลุย พร้อมทำ พร้อมเสียสละ เพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่ที่สองบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน ทุกหลังคาเรือน เข้าใจคนรุ่นใหม่ ใส่ใจคนรุ่นก่อน เป็นผู้นำแบบผู้รับใช้ ผลงานที่ผ่านมา เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สิบสี่ ปี เป็นตำรวจอาสา อปพร อสสำรอง ผลงานปราบปราม ช่วยเหลือเหตุอุทกภัย วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ เข้าคูหากาเบอร์หนึ่ง โปรดเลือก สุภชัย จันทรัพย์ อดีตผู้ช่วยน็อต เบอร์หนึ่ง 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 เข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง ตำบลหนองปลาไหล กาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ขยันพบง่ายใช้ง่ายชาวบ้านพอใจ ทุกคน สร้างสรรค์ผลงานหลากหลาย ทุ่มเทใจให้ชุมชน ไม่หาประโยชน์ใส่ตน ทำเพื่อตำบลน่ารักเหลือเกิน